โอ้โห ตลาดคริปโต ร่วงหนักเลยครับ ตลาดคริปโต เมื่อวานร่วงมา2 วันละ โดยเฉพาะบิตคอยน์นะครับ นี่ฮะ โอ้โห ทั้งกระดานเลยแดงปืดเลยทั้งกระดานเลย โดยเฉพาะคริปโตนะครับ ร่วงมาอยู่ที่ 1 บิตคอยน์เท่ากับ 3,322,498 บาทนะครับ บิตคอยน์นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ได้ขึ้นมาอยู่ที่ 3.4 ล้าน 3.5 ล้านนะครับ ถ้าคิดเป็นดอลลาร์ก็ประมาณ 100,000 ดอลลาร์นะครับ ต่อ1บิตคอยน์นะครับ มาวันนี้ร่วงหนักเลย แล้วทำให้เหรียญตัวอื่นก็พลอยร่วงไปด้วยนะครับ อีเทเรียนนี่ก็ร่วง โอ้โห ร่วงอยู่ 1,270,000 หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน 100,000 อินเทเลียนนี่ ไม่ใช่ อีเทเลียน นี่ก็ร่วงตามบิตคอยน์ทั้งหมดเลยนะครับนี่ แดงหมดเลยครับนี่ทั้งกระดานเลยครับ ไม่น่าเชื่อเลย โอ้โห นี่ครับ ร่วงทั้งกระดานเลย เนี่ย แดงปืดเลย นี่ครับ นี่มีตัวเดียวที่เขียว นี่ครับ ความผันผวนของตลาดคริปโตครับ นี่แหละเราจะได้เรียนรู้ไว้นะครับ แม้เราจะเพิ่งเริ่มต้นแต่เราก็จะได้เรียนรู้ไว้ว่ามันตลาดมันผันผวนมากครับ มาดูกระเป๋าตังค์ของเราครับ ถ้าคนมีตังค์เขาก็จะช้อนซื้อไว้นะครับ ราคาร่วงแบบนี้เขาก็ช้อนซื้อกัน หรืออาจจะร่วงไปอีกก็ได้นะครับ ไม่แน่นอนนะฮะก็ต้องดูข่าว ฟังข่าวไปเรื่อยนะครับ ดูข่าวไปด้วยนะครับ โหลดช้าจังเลยนะครับตลาดคริปโตสุดยอดเลยครับ บิตคอย ก็น่าซื้อเก็บไว้นะครับตอนนี้ อ๋อ นี่ฮะ เงิน ทุนเรา1,500 บาท นี่ครับ เหลือ เฉพาะบิตคอยก็ 1,400 บาท ก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะครับอยู่ตัว อีเทเรียนนี่ ลงทุนไปเมื่อวานซื้อไว้100 บาทก็ ลดลงมาเหลือ 93.44 นะครับ แต่ถ้ามีตังค์ก็จะซ้อนซื้อไว้สักหน่อยนะครับ เราก็จะพยายามซื้อไว้ช่วงราคามัน ร่วงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามครับผม ขอบคุณครับ